อยากเปลี่ยนชื่อรหัสผ่าน wifi ที่บ้านแต่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ จะทำยังไง สามารถใช้มือถือเปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่โทรศัพท์เรานะครับให้ไปที่ Setting จากนั้นกดเข้าไปตรง wifi ตอนนี้โทรศัพท์ของเรานะครับ ก็จับอยู่ที่ wifi บ้านของเราแล้วนะครับ ให้กดไปตรงเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงเราเตอร์นะครับ มันจะมี ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือ ไอ พี ของเราเตอร์นะครับ จากนั้นให้กดปิดตรงนี้ไป ให้เราเข้าไปที่โปรแกรมเบราว์เซอร์นะครับ จะเป็น Google Chrome ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ ไอ พี เราเตอร์ตัวเมื่อกี้เข้าไปนะครับ ของผมก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง จากนั้นก็กดตรงนี้นะครับ เขาจะเขาก็จะเข้ามาหน้าล็อกอินของเราเตอร์นะครับ ตรงนี้เราใส่รหัสผ่านเข้าไป แล้วก็กดล็อกอินเข้าไป จากนั้นให้ไปที่ขีดสามขีดข้างบนนะครับ เลือกคำว่า Wireless ตรงช่อง Network Name นะครับ จะเป็นชื่อ wifi ของเรา ตรงช่อง Password ก็จะเป็น Password ของเรา เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนตามใจเราเลยนะครับ ทั้งทั้ง Network Name แล้วก็ Password พอเปลี่ยนเสร็จนะครับ ก็กด Save ข้างบนนะครับ